สวัสดีครับ
วันนี้นะคะพวกเราสองคนนะคะ มีบรรยากาศการถ่ายปฏิทินของช่อง 7HD มาฝากแฟนๆกันค่ะ
ครับผมบอกเลยนะครับว่าสวยหล่อมากๆ และเราสองคนจะมาในธีมอะไรไปดูเลยครับ
เบื้องหลังปฏิทินต้อนรับปี 2564 วันนี้ตามมาดูความหล่อความสวยกันต่อค่ะ เริ่มที่บอส ชนกันต์ คนนี้กินขาดเรื่องงานโพสท่าถ่ายแบบ inner มาเต็ม อยากได้อารมณ์ไหนบอสจัดให้ได้หมดนะคะ มาเจอกับสาวหุ่นชะลูดอย่างพิ้งค์พลอย ปภาวดี สลัดลุคพาลัยในรหัสริษยา มาสวมชุดราตรีฟูฟ่องสีชมพู ส่วนการโพสท่าก็สบายๆค่ะ
อันนี้พี่บอสเรียกค่ะเป็นชุดขนมชั้น
<laughs> สวยมากชุดสวยมาก
พี่บอสเขาแบบเป็นแฟชั่น
โอ้ยขอบคุณครับ
สาวชุดฟูฟ่องอีกคนพีพีพัชยาออกตัวว่าเกรงมากเพราะไม่ค่อยถนัดงานถ่ายแบบ และที่สำคัญชุดหนักด้วย แต่เสื้อผ้าหน้าผมมาเต็มขนาดนี้พีพีสู้ตายค่ะ ฝั่งหนุ่มล่ำซิกแพคนั่นอีกคนบิ๊ก ณทรรศชัยใส่สูทสีน้ำตาลแหวกอก บวกกับรอยยิ้มละมุนทำสาวๆใจละลายแน่นอนค่ะ เซตผู้ชายกับดอกไม้มี 2 แบบ 2 สไตล์บูม กิตตน์ก้องความหล่อแบบหวานๆบูมก็เอาอยู่ ส่วนอั๋น อัครพรรฒสดใสทั้งฉากหลังและสีสูทมุ้งมิ้งมากๆค่ะ
สวยครับ ดอกไม้ ผู้ชายกับดอกไม้ครับไงก็ฝากติดตามปฏิทินปี 2021 นะครับ 2564 ของทางช่อง 7HD นะครับ รับรองนะครับว่าทุกคนออกมาสวยหล่อแน่นอนครับ
รออีกอึดใจเดียวนะคะ แฟนๆ ก็จะได้รับปฏิทินปีใหม่ 2564 ของขวัญจากใจชาว 7HD กันแล้วนะคะ เจอกันวันศุกร์ที่ 18 ธันวาคมนี้ แจกที่ช่อง 7HD เป็นที่แรกค่ะ
โอ้โห สวยมากๆเลยนะครับ บอกเลยนะฮะว่าใครได้ปฏิทินเล่มนี้ไป ถือว่าคุ้มสุดๆเลยครับ
ค่ะ แต่ว่าช่วงนี้นะคะ เราพักกันสักครู่ค่ะ เดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่ในช่วงหน้านะคะ
อย่าเพิ่งเปลี่ยนไปไหน อยากดูละครย้อนหลัง พิมพ์เลย www.bugaboo.tv คลิปดี คลิกดู Bugaboo TV